มาหาหมูเห็นหูหมาหูมานาหูมีหูมีเห็นหมูหลังเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหายประมาณนี้พี่เช็ดโดเออก็ดีนะเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกฟันชาฟัดฟันฟัดกินฟาดฟัดใช้กันไม่ออกดีไหมนี่
สวัสดีครับ มาอยู่กับพวกเราเหมือนเดิมครับทีมงานสามเซียนอยู่กับผมเซียนสามรูนมโอ้ไม่ใช่รูเหล็กนะครับผม <laughs> แต่วันนี้นะครับผมไม่ได้มาเล่นรูเล็กนะเออเดี๋ยวผมจะพามาเล่นอะไรเดี๋ยวรอดูเหมือนกันนะผมรู้สึกว่าเริ่มจะติดใจเดี๋ยวผมจะใช้ทุนที่สี่ร้อยบาทนะครับแต่ตอนนี้ผมเติมไปแล้วสองร้อยบาทเออยังไม่ได้ถอนไงผมจะเติมใหม่อีกสองร้อยเป็นสี่ร้อยเอาโอเคครับเราไปดูกันเลยว่าวันนี้จะเลิกเล่นอะไรนะครับผมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนเลยครับอ่าโอเคครับเราไปดูกันเลยอ่าเพื่อนๆอยากเล่นบาคาร่าก็มีนะครับตัวเว็บของเอเชียเจ็ดสิบหกนะครับผ่าน อ่าเล่นผ่านเอเชียเจ็ดสิบหกอันนี้รูเล็กนะครับผมอ่านี่ครับสิ่งที่เราจะเล่นในวันนี้ครับอ่าหรือว่าจะเล่นชิโบอ่าเสือมังกรดีกว่าครับผม Dragon Tiger ครับผม <laughs> คือคลิปก่อนหน้านี้เคยอัดอัดไปแล้วครับใครที่ติดตามหรือว่าอ่า subscribe นะครับจะรู้ว่าผมไปทดลองเล่นแล้วเออผมรู้สึกว่าผมติดใจ <laughs> ติดใจคือมันได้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 ผลเร็วหรือว่า
มังกรควีน
อ่าได้
เสือหกแต้ม
รู้ผลเร็วมากเลยครับอ่าแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับผมผมก็จะเล่นแบบเดาๆไปเสี่ยงดวงไปแล้วกันวันนี้เราก็มาดูครับว่าจะหมูหรือจานะครับ
มังกรชนะ เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
<laughs> ใช้ทุนสี่ร้อยอ่ะ ได้กำไรสักร้อยหนึ่งก็ดีใจแล้วเนี่ย เดี๋ยวลงสองร้อยไปเลยครับอันนี้ผมจะลงที่มังกรแล้วกันเอ้ยเสือแล้วกันนะครับผมสีฟ้าเนาะ <laughs> ร้อนแล้วตอนนี้อ่านะครับเนี่ยเซ็กซี่บาคาร่านะผมชอบก็คือนี่ครับมันมีสาวๆมาเต้นให้ดู โอ้โห ผ่านครับผ่านเลย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เนี่ย มันเป็นอะไรที่เล่นง่ายๆมากเลยครับเสือมังกรนะครับผมแต่ผมก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์อยู่ อ่ะอ้าวครับ
มังกรหนึ่งแต้ม เสือแจ็คเสือชนะ
ดีใจครับดีใจครับดีใจครับผมไม่ได้เสียงไมค์ช็อตนะเมื่อกี้เนี่ยซีดดีใจนะครับผมโอ้โหลงไปแป๊บเดียวก็ได้กำไรแล้วครับผมเป็นอะไรที่ได้กำไรเร็วมากเลย
เริ่มการวางเดิมพัน
หรือว่ารู้ผลเร็วมากเลยนะครับผม
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
เร็วกว่ารูเล็กอีกครับ อ่าเราไปดูไปเรื่อยๆครับผมเราไม่ต้องซีเรียสนะครับผมใช้เสียงเบาหน่อยเพราะตอนนี้ผมอัดเสียงมันดึกแล้วรบกวนอ่าคนที่นอนอยู่ข้างห้อง <laughs> โอเคครับตอนนี้ผมจะลงมังกรนะครับผมจะลงสลับลองดูว่าจะเป็นยังไง
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เออ ลองเล่นให้เพื่อนๆดูเฉยครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับอยากให้ผมแบบลองเปลี่ยนเป็นเสือมังกรกดกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม อันนี้เสมอกัน
มังกรหนึ่งแต้ม
อ๋อเสมอกันครับผม
เสือหนึ่งแต้ม
โอ้มันเสมอกันได้ไงวะเนี่ย
เสมอ
เสมอกันจะโดนหักแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่โอเคนะไม่หักหมดนะ
เริ่มการวางเดิมพัน
เออก็จะ
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
โดน โดนโดนโดนกินไปเออแถวบ้านก็เรียกว่าโดนกินนั่นแหละเออ ก็ภาษาไทยก็โดนรับประทานไปนะครับหนึ่งร้อยบาทนะฮะทุนเราลงไปสองร้อยโดนหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งร้อยอ๋อคืนบ้านอยู่ครับยังคืนบ้าน โอเคครับลงที่เสือเหมือนเดิม โอเคครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เล่นไปเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับเราดูเพื่อความสนุกสนานเนาะก็ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเอออันนี้อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยโอ้โหโดนแล้วครับผม
มังกรแจ็ค เสือเจ็ดแต้ม
เจ็ด ตายแล้ว
มังกรชนะ
เสียเลยครับเนี่ย เสียจริงๆ <laughs> ลงเสียจริงๆเลยครับโอ้โห
เริ่มการวางเดิมพัน
ไม่เป็นไรครับ
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เงินเรามี สี่ร้อย เพื่อเอามาผ่าน <laughs> เอามาเพื่อทดลองเล่นให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับผม อาจจะกลับคืนได้ก็ได้ไง เพื่อออกเสือรัวๆอย่างงี้ไง แล้วก็ลงเสือไปรัวๆ ใครจะรู้ล่ะ อ่า ลองดูครับ อ่ะ เต้นโยกไปลูก โยกไป อ่ะขอเพลงหน่อยแล้ว
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
โอเคครับ สำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผม ก็ไปสมัครสมาชิกกันเอานะครับ อันนี้มังกรออกอะไร สิบ เสือออก เออ
มังกรสิบแต้ม เสือห้าแต้ม
อีกแล้วเหรอครับเนี่ย
มังกรชนะ
อีกแล้วเหรอเนี่ย โดนอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่นะ โอ้ อะไรวะเนี่ย
เริ่มการวางเดิมพัน
ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งร้อยบาทครับ
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
อ่ะผมลง ลงมังกรไปแล้วกัน หนึ่งร้อยบาทครับ โอ้โห จากสี่ร้อยเหลือหนึ่งร้อยบาท อะไรวะเนี่ย โอ้ เป็นอะไรที่รู้ผลเร็วนะครับผมว่า เออ จะได้หรือไม่ได้ โอ้โห โอ้ อันนี้ไม่ได้นั่งนานเลยนะนั่ง
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ออกมาเร็วมากเลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ เราดูไปเรื่อย เงินเรายังหมด ออกอะไรครับ ออกสิบ ออกสิบ ออกห้า ออกห้าอ้าว
มังกรสิบแต้ม
คืนมาแล้ว
เสือห้าแต้ม มังกรชนะ
<laughs> คืนมาแล้วอีกหนึ่งร้อยบาท เอาละวะ ได้ทุนคืนก็ดีใจแล้ววะ <laughs> เล่นเพื่อความสนุกเลย
เริ่มการวางเดิมพัน
ผมไม่รู้เลย ไม่รู้จาก
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
การดูอะไรเลยนะครับ อันนี้ผมไม่สามารถบอกได้นะ แค่เล่นให้เพื่อนๆดูเฉย เออ ว่ามันมีเสือมังกรอยู่ เสือมังกรคือเหมือนบาคาร่าแต่ไพ่ใบเดียว เออ แค่นั้นเอง อันนี้ผมจะลงมังกรรัวๆเลยนะ เออ เอามา หมดก็หมดละ ยอดตอนนี้เหลือศูนย์บาทแล้วนะวัดใจกันเลยอ่ะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ผมเป็นคนใจถึงนี่แหละ เสียก็นอนแค่นั้นแหละ ได้ก็เล่นต่อ เฮ้ย อุ้มมา อ้าวเราได้ครับ
มังกรควีน
มาอีกแล้วสี่ร้อย้
เสือหนึ่งแต ม
ทุนผมขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
มังกรชนะ
โอ้ย ใจลุ้นระทึกเลยครับ นั่งไม่อยู่ติดเก้าอี้แล้วครับตอนนี้
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
ยืนแล้วครับตอนนี้ เสือ มังกรอีกแล้ว มังกรครับ มา เราอย่าลงเสือนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเสีย โอ้ ไม่ใช่ <laughs> เล่นมุกไม่หายอีกแล้วครับตอนนี้ เราดูไปครับ อ่านะครับ วัดใจกันเลยนะครับผม ผมได้กำไรสองร้อยเนี่ยผมดีใจแล้วนะครับผม ว่าแต่อันเนี้ย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ลุ้นก่อนครับ พร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวขอเงียบเงียบลุ้นก่อน อึ๊บ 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 ออกแปด ออกหนึ่ง โอ
มังกร้แปดแต้ม
ย <laughs> มาแล้วครับหกร้อยแล้วครับ
เสือหนึ่งแต้ม
โอ้ย
มังกรชนะ
จากจะหมดนะครับเนี่ย โอเคครับผมได้กำไร สองร้อย บาทแล้วผมก็พอแล้วครับ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อีกนิดนึง
Cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.